เริ่มตั้งอยู่ซึ่งความสิ้นไปและความเสื่อมไปยังวิปัสสนาให้เจริญแล้วอันว่าพระศาสดาทรงทราบแล้วว่าอันว่าจิตของภิกษุชื่อว่าจุลปันธกะขึ้นแล้วสู่วิปัสสนาดังนี้ ตรัสแล้วว่าดูก่อนจุลปันธกะอันว่าเธออยากกระทำแล้วซึ่งความหมายรู้ว่าอันว่าท่อนแห่งผ้าเก่านี้นั่นเทียวเป็นผ้าเศร้าหมองแล้วเป็นผ้า อันธุลีย้อมแล้วย่อมเป็นดังนี้ก็อันว่าธุลีทั้งหลายมีธุลีคือราคะเป็นต้นมีอยู่ในภายในของเธออันว่าเธอจงนำไปซึ่งธุลีทั้งหลายมีธุลีคือราคะเป็นต้นเหล่านั้นดังนี้ทรงเปล่งแล้วซึ่งพระสมีเป็นผู้มีพระรูปปรากฏอยู่ราวกะว่าประทับนั่งแล้วข้างหน้าเป็นได้ทรงภาษิตแล้วซึ่งพระคาถาทั้งหลายเหล่านี้ว่า ดังนี้ ในการเป็นที่สุดลงรอบแห่งพระคาถาอันว่าพระจุลปันธกะบรรลุแล้วซึ่งพระหัตถ์กับด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลายจบประโยคเก็งอันว่าปิฎกทั้งหลายสามมาแล้วแก่พระจุลปันธกะนั้นกับด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลายนั่นเทียวได้ยินว่าในการก่อนอันว่าพระจุลปันธกะนั้นเป็นพระราชาเป็นทรงกระทำอยู่ซึ่งการประทักขิณซึ่งพระนครครั้นเมื่อพระเสโทไหลออกอยู่จากพระนราช ทรงเช็ดแล้วซึ่งที่สุดแห่งพระนราชด้วยผ้าสาดกอันหมดจดรอบแล้ว